قال يا قوم إني لكم نذير مبين. يا قوم إني لكم نذير مبين.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته เรามาต่อกันในประเด็นที่สองแล้วแบบอย่างของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกับคำว่าตะรอวีห์เนี่ย รอซูลุลลอฮ์ละหมาดอย่างไร และรอซูลุลลอฮ์ปฏิบัติอย่างไร เราก็บอกว่า วันนี้เราละหมาดเนี่ย เราไม่คุยกันแล้วนะว่าจะละหมาด8ละหมาด20จะละหมาด4จะละหมาดอะไรเราคุยกันตรงประเด็นว่าแบบอย่างของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ท่านหญิงไอชะรอฎิยัลลอฮุอันฮาได้กล่าวว่า ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะ ท่านได้ละหมาดเท่าไหร่4รอกัตในตอนยามค่ำคืน และหลังจากนั้นท่านก็จะมีการอะไรครับพัก นั่งพักและหลังจากนั้นท่านก็ทำการอะไรทำการละหมาดยาวเลย และรูปแบบอย่างเงี้ยท่านผู้ฟังท่านผู้ชมการละหมาดแบบนี้เนี่ยท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำเป็นรูปแบบก็คือว่า4รอกัตให้มีการพักหนึ่ง แล้วเมื่อท่านหญิงไอชารอฎิยัลลอฮุอันฮาอยู่กับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ท่านรอซูลุลลอฮ์เมื่อเดือนรอมฎอนท่านก็ต้องย้อนกลับไปก่อนว่ารอมฎอนกับการถือศีลอดเนี่ย รอมฎอนมีเดือนรอมฎอนถึงจะมีตะรอเวียห์นะ ก็หมายความว่ารอมฎอนเนี่ยมีการถือศีลอดในปีที่2ของการอพยพก็คือที่นครไหนที่นครมะดีนะห์ซึ่งท่านรอซูลุลลอฮ์อายุ55ประมาณนะ เมื่อท่านอายุ55การละหมาดตะรอเวียห์ก็ลงในปีนั้น ก็คืออะไรครับมีการละหมาดตะรอเวียห์ในเดือนใดในเดือนรอมฎอน ดังนั้นว่ามีการละหมาดตะรอเวียห์หรือจะมีปีถัดไปอยู่ที่อะไรครับเราดูแล้วเราก็ศึกษาข้อมูลแต่การละหมาดตะรอเวียห์เนี่ย รอซูลุลลอฮ์ได้ออกไปทีแรกเนี่ยท่านรอซูลุลลอฮ์ออกไปละหมาดคนเดียวก่อน และก็ยังไม่ได้บอกไม่ได้เชิญชวนซอฮาบะห์ และหลังจากนั้นก็คืออะไรครับคืนถัดมารอซูลุลลอฮ์ก็เริ่มมีอะไรมีกลุ่มชนที่มายืนข้างหลังมาตามด้วย คืนที่3ก็มีคนมาละหมาดตามอีก คืนที่4ท่านรอซูลุลลอฮ์ไม่ออกมาละหมาดแล้ว ตกลงละหมาดตะรอเวียห์น่ะถ้าดูรูปแบบให้ดีนะ ถ้าเราจะเอาแบบอย่างของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลุลลอฮ์ออกมาอะไรครับออกมาละหมาดคืนที่1คนเดียวละหมาดคืนที่2เริ่มมีคนตามละหมาดคืนที่3คนเริ่มเยอะขึ้นเพราะมันเป็นความดีไง แล้วก็เห็นรอซูลุลลอฮ์ทำซอฮาบะห์ก็ไปบอกกันก็คือมากันไงมาเพื่อจะมายืนเป็นมะมุมละหมาดของท่าน แต่คืนที่4ท่านรอซูลุลลอฮ์ไม่ออกแล้ว ท่านรอซูลุลลอฮ์ละหมาดในบ้านของท่าน แล้วท่านรอซูลุลลอฮ์ก็ไม่ออกมาละหมาดเป็นอิหม่ามนำละหมาดตะรอเวียห์ให้กับใครครับให้กับซอฮาบะห์ ดังนั้นเมื่อเช้า มาถึง รอซูลุลลอฮ์ก็ได้อะไรครับได้ มีคำถามแล้วก็มีคนมาหาซอฮาบะห์มาหารอซูลุลลอฮ์บอกว่า เราเห็นพวกท่านมาแล้วก็มาอะไรครับมาทำมาปฏิบัติยืนอยู่ข้างหลัง ที่ฉันไม่ออกมาและฉันก็ไม่ทำเพราะอะไรเพราะฉันกลัว ที่จะ ทำให้พวกท่านคิดว่าละหมาดตะรอเวียห์เนี่ยเป็นฟัรดู ดังนั้นรอซูลุลลอฮ์ถ้าคุยกันตรงๆก็คือรอซูลุลลอฮ์ละหมาดตะรอเวียห์ที่มัสยิด3 วัน 3 คืน กลางคืนนะ3 คืน แต่รอซูลุลลอฮ์ไม่ได้ออกมาละหมาดกับซอฮาบะห์อีก มันก็ถึงบอกผมบอกว่าเราไม่คุยกันนะที่บอกใครจะละหมาดจำนวนเท่าไหร่อ่ะ ถ้าเราจะคุยละหมาดจำนวนเท่าไหร่เราต้องไปคุยกันจำนวนก่อนที่จะคุยจำนวนว่าแล้วละหมาดรอซูลุลลอฮ์นะละหมาดกี่คืน เนี่ยแล้วมันก็จะกลับมาสู่ยุคของเราที่บอกว่าวันเนี้ยเดือนเนี้ยที่บอกว่าแล้วเราเนี่ยอยู่ในช่วงที่บอกว่าเขาให้ละหมาดที่บ้านเนี่ย ไม่ได้ขัดไม่ได้แย้งไม่ได้อะไรเลยนะและไม่ใช่บอกว่าปีหน้าเหตุการณ์ปกติงั้นเราไม่ต้องไปละหมาดที่มัสยิดแล้วสิ ก็อยู่ที่ท่านเพราะละหมาด ตะรอเวียห์เป็นสุนนะห์มุอักกะดะห์ เป็นสุนนะห์ที่มีการสนับสนุนให้ทำการละหมาด เราคุยกันแล้วเราก็ตกลงกันแต่รูปแบบหนึ่งที่ รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือท่านทำละหมาดด้วยกับอะไรครับรูปแบบที่ยาวและสุเราะห์ที่อ่านยาว นี่คือรูปแบบดังนั้นใน คำพูดของ ซอฮาบะห์ ที่ได้มีการปฏิบัติกันเนี่ย ก็คือเล่ามาจากท่านอับดุลเราะห์มานอัลกอรี นะครับอัลกอรีท่านได้กล่าวว่าฉันได้ออกมาพร้อมกับท่านอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุในเดือนรอมฎอนที่มัสยิด ยุคของอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุ เห็นคนที่เป็น มุสลิมเป็นผู้ศรัทธายืนละหมาดกันแบบคล้ายๆว่ากระจัดกระจายกันเป็นกลุ่มอ่ะ อ้าวกลุ่มนี้สมมติผมเป็นคนพระโขนงทุ่งคุ ผมละหมาดกับคนพระโขนงผมอยู่ทุ่งคุเอาผมละหมาดคนทุ่งคุสมมตินะผมอยู่มินบุรีผมละหมาดคนมินบุรีคือมาที่ไหนครับมาละหมาดที่มัสยิดฮารอมอ่ะและละหมาดแบบใครกลุ่มใครกลุ่มมันอ่ะคนนี้มาจากประเทศชามละหมาดกับกลุ่มชามคนนี้มาจากประเทศไทยเอเชียละหมาดเอเชียแต่ตอนนั้นยังไม่มีประเทศไทยนะผมยกตัวอย่างให้ฟังว่าท่านลองนึกดูว่าถ้าท่านไปมักกะแล้วมีอิหมัมมักกะแล้วท่านไม่ละหมาดเนี่ยแล้วท่านก็ยังไปยืนละหมาดว่าอ้าวเราเป็นคนไทยนะเราเรียนมาแบบนี้ต้องละหมาดตามกับคนไทยท่านแบบนี้แบบเนี้ยท่านนึกภาพออกไหมแล้วว่ามี10กลุ่มที่เดินทางมาแล้วทุกคนก็มีอิหมัม ผู้นำของตนเองแต่ไปถึงถิ่นตรงนั้นแล้วท่านไปยืนละหมาดเป็นอิหมัมของใครของมันนะแล้วมันจะมีคำว่าเอกภาพไหมล่ะ ไซยิดนาอุมัรรอฎิยัลลอฮุอัน ฮุนะครับก็ได้ บอกกับใคร บอกกับคนที่ทำละหมาดตรงนั้นว่าถ้าพวกท่านนะ รวมตัวกัน แล้วก็ให้มีอิหม่ามคนเดียว <coughs> แล้วทำการละหมาดแบบรวมกันนะมันจะเป็นอะไรที่บอกว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็มีความประเสริฐมากๆเลย และหลังจากนั้นการละหมาดก็จึงเริ่มด้วยกับการที่มีผู้นำเป็นผู้นำอิหม่ามนำละหมาดคนแรกของการละหมาดตะเราะเวียห์ด้วยกับการสั่งรวมของท่านอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุก็คือท่านอุบัยบุตรของกะอับรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านอุบัยบุตรของกะอับเป็นคนนำละหมาด ตะเราะเวียห์แบบอะไรครับอิหม่ามคนเดียว เห็นไหมครับดังนั้นเมื่อมีอิหม่ามคนเดียวการละหมาดมันก็จึงเริ่มเกิดขึ้นเราก็ย้อนกลับมาว่าในยุคของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมละหมาดตะเราะเวียห์ไม่มีญะมาอะห์ เพราะเราอะไร ละหมาด รอซูลุลลอฮ์ไม่ได้เป็นคนนำละหมาด แต่เวลา ซอฮาบะห์ที่ออกมาก็คืออุมัรที่มัสยิด ไซยิดนาอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้ออกมาเห็นมีการละหมาดแบบนี้แล้วก็จึงให้มีการอะไรครับให้ทำการละหมาดแบบรวมกัน แต่ถามว่าเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยใครเป็นคนสั่ง อุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุ แล้วเมื่ออุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุเป็นผู้ที่อะไรครับให้ทำกระทำแบบนี้ถามว่าผิดไหม รอซูลุลลอฮ์ทำไว้โดยที่ไม่ออกมานำละหมาดแต่อุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้ใช้ให้ละหมาดรวมกันเถอะ แล้วสิ่งที่ถัดมาวันถัดมาไซนาอุมัรก็จึงอะไรครับเห็นการกระทำแบบนั้นก็จึงกล่าวว่าเนียมะติลบิดอะตุฮาตี มันเป็นการกระทำที่เราจะแปลค่อนข้างรุนแรงไปบิดาก็คืออุตริกรรมที่นบีไม่ทำแล้วเราไปทำลงนรกหมดเนี่ยแต่ไซนาอุมัรได้กล่าวว่ามันเป็นการกระทำที่ไม่เกิดขึ้นในการกระทำของรอซูลุลลอฮ์แต่มันเป็นการกระทำที่เกิดขึ้นที่ดีอะไรเช่นนี้ ที่ตอนแรกเรียกกระจายกันอยู่แต่ตอนหลังมารวมกันเมื่อรวมตัวกันการละหมาดก็จึงเกิดขึ้น แล้วละหมาดก็จึงในประเทศเราประเทศไทยของเราก็มีทั้งอะไรครับอาจจะละหมาดแบบอะไร13ก็คืออะไร ละหมาดวิเตสรวมเข้าไปด้วย เราก็นับละหมาดตอเราะเวียะห์8แล้วก็ละหมาดวิเตสเท่าไหร่3ก็รวมเป็น11แต่ในรายงานของใครครับ ของยะซีดเล่ามาจากยะซีดบินรูมานซึ่งบันทึกโดยท่านอิหม่ามบัยฮะกีเนี่ยก็บอกว่าไซยิดินาอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุในยุคของท่านมีการละหมาดก็คือ23ก็คือตอเราะเวียะห์20วิเตสอีก3ดังนั้นแล้วแต่ว่าท่านจะนับหรือท่านจะยึดแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเมื่อเราทำความดีด้วยกับการสุญูดจะละหมาด8เราก็ได้สุญูดตั้งเท่าไหร่ครับไม่ใช่16นะ รอกาต1คูณ2ใช่ปะล่ะ ฉะนั้นรอกาต1คูณ2 8รอกาตก็เป็นเท่าไหร่16ไม่ครับ 1 รอกัตสุญูด2ครั้ง2 รอกัตละหมาด2 รอกัตก็ได้สุญูดกี่ครั้ง4ฉะนั้นคูณเท่าไหร่คูณ2ไหม ถ้าเราละหมาด8 รอกัตก็คือได้สุญูดกี่ครั้ง16ครั้ง ถ้าเราละหมาด20ก็ได้สุญูดกี่ครั้ง40ครั้งหน้าผากของเราที่บอกไม่เคยสุญูดซีโรราบให้ใครแต่เราจะสุญูดให้กับอัลลอฮ์ สิ่งที่วิงวอนแล้วขอดุอาจากอัลลอฮ์ ในเดือนรอมฎอนก็คือ เราได้สุญูดกับอัลลอฮ์แล้ว ปากของเราอาจจะไม่ได้สุญูดติดกับพื้นด้วย แต่เราอย่าให้ใจของเราเนี่ยทำให้ปากของเราได้มานั่งวิพากษ์วิจารณ์กันเลย ท่านใครจะละหมาด8เชิญท่านจะละหมาด20เชิญท่านจะละหมาด30เชิญท่านจะละหมาด4เชิญ ขอให้อะไรขอให้ทำแล้วให้เข้าใจเจตนารมณ์ของการถือศีลอดก็คือยับยั้งแล้วละทิ้งแล้วงดเว้น ไม่วิพากษ์วิจารณ์กันนะแล้วจิตเราก็จะสงบปากเราก็จะไม่ยุ่งเรื่องของคนอื่น อันนี้แหละคือรูปแบบที่บอกว่ามันกลับไปหาคำสุดท้ายของอายะห์ที่บอกว่าละอัลละกุมตัตตะกูล ถ้าเราเข้าใจเจตนารมณ์ ของมะกอซิดอัชชะรีอะห์เป้าหมายของการบัญญัติในเรื่องของการปฏิบัติใดๆอิมซากก็คือการถือศีลอดก็คือการยับยั้งไม่ใช่แค่อาหารไม่ใช่แค่น้ำแต่เราจะยับยั้งในสิ่งที่เป็นในเรื่องของการทำให้จิตใจเราไม่สงบอิจฉาริษยาแล้วก็เรื่องของการนินทาใส่ร้ายเนี่ย เราก็ค่อยๆค่อยๆและอินชาอัลลอฮ์เมื่อเราสู่ถึงขั้นที่เรียกว่าบรรลุและจิตเราสงบเนี่ยนะสังคมเราก็จะเห็นคนอื่นเป็นคนดีแล้วเราก็จะช่วยกัน เราไม่อยากได้ยินว่าปีที่แล้วก็คุยกันเรื่องนี้แหละ10 ปีที่แล้วก็เรื่องนี้แหละเดี๋ยวอีก10 ปีกลับมาใหม่ก็คุยกันเรื่องนี้แหละวันนี้เรามาเน้นกันว่าคนไม่ละหมาดเราไปชวนเขามาละหมาด แต่คนที่ละหมาดแล้วเราอย่าไปทำให้เขาออกจากที่ละหมาด นะครับก็ขอดุอาวิงวอนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาละหมาดตะเราะเวียห์เป็น อัตลักษณ์ที่มันเกิดขึ้นในเดือนรอมฎอนกับการถือศีลอดก็ขอให้อัลลอฮฺทรงตอบรับการทำอามัลอิบาดะห์ของเราทุกคนครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
قال يا قوم إني لكم نذير مبين. يا قوم إني لكم نذير مبين.